สวัสดีเช้าวันทำงานทุกคน สบายดีเช้าวันเฮ็ดงานอีกแล้ว ชีวิตนี้มีแต่ทำงาน บ่ทำงานบ่มีเงินบ่มีกิน <laughs> ทำงานเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้ย ดอกไม้ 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 ทำงานเหมือนเดิม เพิ่มเติม ก็ย่างไปคือเก่าอีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้ ไป นี่ว่าจะไม่สายแล้วนะทุกคน เหมือนเดิม เวลาเดิมเลย ไม่มีที่จะไม่สาย เมื่อวานนี้เฮ็ดโทรศัพท์ตก หน้าจอแตกเลยทุกคน น่าจะเป็นฟิล์มหรือเปล่าอะ บ่แน่ใจ นุชก็ได้ ร่วงลงมาแบบสูงมาก เป็นเคาน์เตอร์ห้องน้ำอะ โอ้ ตกใจ หัวใจแทบวายเมื่อวานนี้ กลัวแบบ ย้านโทรศัพท์พังอะ ร้อนจัง ขอถอดนิดนึง <laughs> โอ้ย ฟดมะม่วง ถอดนิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้ทำโทรศัพท์พัง ว้าย แดด แดดแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่ มีลมปรอยๆ ขอให้วันทำงานวันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็ราบรื่นนะคะ วันนี้ มื้อนี้เตรียมของหลายทุกคน ราบรื่นนะคะ ขอให้มันราบรื่น ทำงานอย่างมีความสุข มาดูหน้าจอแตก ที่บ้านนุช แถวบ้านนุชมันจะมีนกอันนี้ด้วย นกเขา นกอะไรอะ ที่มีออกมา บรรยากาศดีมาก ดีจนแดดเปรี้ยง ก็เมื่อคืนนะทุกคน กลับมาจากห้องแล้วก็อาบน้ำนอน เมื่อคืนกินนม บ่ได้อันนั้นเลย บ่ได้กินข้าว กินนมแล้วก็อิ่มเลย แล้วก็ตามด้วยขนมนะคะ โอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงลมไหม เย็นมาก ปกติมันต้องหนาวนะ แต่ว่ามันบ่หนาว <laughs> ไม่หนาวเลย เย็น เย็น เย็นแค่นิดเดียวเอง ไป เดี๋ยวไปทำงานกันค่ะ ถึงแล้วทุกคน เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปสองชั้นนะทุกคน ไม่ได้ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์มันต้องรอ สองชั้นเบาๆ ฮ้อน เหมือนจะไม่มีแดดเท่าไหร่ แต่ก็ร้อนนะทุกคน มื้อนี้เตรียมของหลาย มื้ออื่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกคน ไปทำงานก่อนนะคะ
อย่าจะบอกนะว่าจะเอาฉันลงไป
วันนี้ตามเขาไปทิ้งขยะแล้วทุกคน นุ่นไม่ได้ไปนานแล้ว บ่ได้ไปโดนแล้ว
ถ่ายรูปใช้มาดิ
หาที่ทิ้งขยะนั่นแหละ ไปดูที่ทิ้งขยะเซ็นทรัลทุกคน ไป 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 <laughs> ມື້ນີ້ຂະຫຍະບໍ່ຫຼາຍ ໄປແລ້ວຮອບໜຶ່ງ. ขึ้นขี่ไปเลย เออ ลากไปเลย อันนั้นก็ไปก่อน ເຂົາໃຫ້ຖິ້ມຈັກເທື່ອນະ? ບ່າຍ 2 ກໍຖິ້ມໄດ້ເດ້ເນາະ. บ่าย 2 ก็ได้ 4 โมงได้บ่ 4 โมงไม่เคยเนาะ
ໄປ ບ່າຍ 2 ໄດ້ ບ່າຍ 4 ໄປບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົາໃຫ້ຄັບບ່າຍ 2 ຮອດ 5 โมงหรือ 4 โมงนี่แหละ ບໍ່ໄດ້ໄປດົນແລ້ວ ໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງກັນ. เก็บของเสร็จแล้วนะทุกคน ก็เลยตามเขาไปดู ບໍ່ໄດ້ໄປດົນແລ້ວ. เห็นหน้าฉัน ไม่ได้เห็นหน้าเธอ ไปทุกคน ตึงตึง ห้างก็เขาจะปิดแล้วนะทุกคน อีกประมาณ 5 นาทีนะทุกคน ฮอดบ่ ประมาณ 5 นาที ເອີ ເຂົາເຈົ້າກໍໄປທາງນັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ຈັກທາງລັບ อันนั้นทางลับหรือเปล่า เออ ก็จะเข็นอ้อมมาจากทางนู้นนะทุกคน แล้วก็ผ่านธนาคารตรงนี้ ฮะ อาจจะไปรู้เหรอ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍໄປທາງນັ້ນວະ. ເຮົາບໍ່ເຄີຍໄປລິບຫັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ລິບພະນັກງານ. ອັນນີ້ໂຫຼດຫຍັງນະ? ໂຫຼດ 2 ຫຼືໂຫຼດ 3 ນະ? ໂຫຼດ 2 โหลด 2 อันนี้โหลด 2 นะทุกคน ว่ามันมีอีกโหลดหนึ่ง โหลด 3 นี่เป็นข้างหลังของเซ็นทรัลนะทุกคน มีแต่โต๊ะ มีแต่ตั่งเนาะ โอ้ ฉันไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะ โอ้ย ไม่ได้มาแล้ว ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍມາຖິ້ມ. ໄປ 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 กดลิฟต์ลงนะ ตรงนี้ลิฟต์ใหญ่นะ มีสามลิฟต์ มีลิฟต์หนึ่ง อันนั้นลิฟต์หนึ่ง ໂອ້ ມີແຕ່ໂຕະ ມີແຕ່ຕັ່ງ ໂຕະກະຕັ່ງທີ່ເຂົາເຈົ້າໄວ້ຈັດງານ. ไปขึ้นลิฟต์ทุกคน ชั้น 1
ສຸລິຄ້າງເປັນນະ ສຸລິຄ້າງລີບໄປແລ້ວປີນະ.
ຫຍັງ?
ສຸລິຄ້າງລີບໄປແລ້ວປີນະ.
ຮະ?
ສຸລິມັນຄ້າງລີບປີນະ.
ຄ້າງ ອໍ ເຄີຍຄ້າງລິບ ຕັ້ງແຕ່ຕອນໃດ? ໄຟມັນດັບຫຼືວ່າຫຍັງ ເຂົາປິດເດ້ເນາະ?
ບໍ່ ຫຼຽນມັນຄາປະຕູ.
ອໍ ຫຼຽນຄາປະຕູ. ຄວາມຈິງເຂົາບໍ່ໄດ້ເຄີຍປິດນີ້ລິບ ອັນນີ້ມັນເປີດຂຶ້ນ ມັນເປີດຕະຫຼອດ ມັນ
ມັນຫຼຽນເດ້ ມັນຫຼຽນ
ໄປ ທຸກຄົນອອກແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວເຈົ້າ.
ชั้น 1 ຫຼຽນຕົກ ຫຼຽນລູກຄ້າຫຼືວ່າຫຼຽນເຮົາ? ເຕັມເຕັມ
ອອກບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແມ່ນຊະບໍ? ໄປ เห็นทางนอกแล้วสดชื่น ไม่มีลมเลย เพราะร้อนๆ เนาะ นึกว่าจะหนาว ใช่ ลมเหรอ มันคืออายฮ้อนวะ นี่นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นບ່ອນທີ່ເຂົາเจ้าສົ່ງຂອງອີກບ່ອນໜຶ່ງเนาะ โล 3 นะทุกคน เป็นเตากงเตาแก๊ส <laughs> มันเป็นที่แบบว่าไอ้นี่หน่อยนะทุกคน นี่ห้องอะไรอะ อ๋อ <laughs> เหรอ <laughs> เขากำลังคัดอยู่นะทุกคน หมดแล้ว โอ้ น่าสนุกเนาะ คุยกันใหญ่เลย ก็ไปล้างนะ มีที่ให้ล้างด้วยนะ โอ้ อันนี้คือข้างหลังนะ ไป ไป ไป
ໄປ ໄປ.
โอ้ย อันนี้คือข้างหลังนะทุกคน ข้างหลังเซ็นทรัล อันนี้จะเป็นคอนโด โอ้ ป๊า สักชั้นไหม โอ้โห มีกี่ชั้นก็ไม่รู้ เอาสักห้องไหม เดี๋ยวฉันซื้อให้ ถูกหวยก่อน ถูกหวยก่อน เดี๋ยวฉันซื้อ
อ๋อ ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
โอ้ ลมเนาะ ลมนะทุกคน เว้ย อันนี้ก็จะเป็นออกไปทางถนนใหญ่เนาะ ออกไปทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่ ก็คือทางกลับบ้านนุชเนาะ ผ่านอีเกียไปช่องตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดถังก่อนนะทุกคน ข้างนอกอาจจะไม่นี่เท่าไหร่นะ แต่ว่าขยะหม่องนี้ก็คือแบบ ตอนຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອหม่องนี้ก็คือสะอาดสุดแล้วนะทุกคน โอ้ เย็นจังเลย ฮะ เย็นจังเลย เย็น เย็น เย็นมากนะทุกคน เย็น แต่ว่าบ่ถึงกับว่าหนาวเนาะ แค่ลมเย็นๆ ซื่อๆ บ่ถึงกับหนาว ไผ ซานตาเฟ่นะบ่ จะไปรู้เลย จะไปรู้เลย คอนโด อันนี้เขาหากะสร้างนะทุก หากะสร้างตอนที่มีเซ็นทรัลนี่เนาะ สร้างแล้วหลังเซ็นทรัลอีกเนาะ โอ้ จักห้องเท่าใด
ถ่ายรูปมานี่
อะไรนะ
ถ่ายนี่
ถ่ายอะไร อะไร ก็มีแต่โหลดนี่เหรอวะ
ผู้ทางไปได้
จะไปรู้เลย ร้านซานตาเฟ่ เข็นลงมาลิฟต์แล้วว่าบ่เห็นว่าเขาเจ้าไปถิ่มอยู่ไส ก็มีแต่หม่องนี้แหละ ไปเมือบัดนี้ กลับทุกคน อู้ นุชไม่ได้มาเป็นปีนะ จะ 4 ทุ่มแล้ว บ้านนุชได้นอนหลับต้นแปะต้นแปะ <laughs> อยู่บ้านเฮาซ้ำนี่นอนหลับต้นแปะต้นแปะแล้วเนาะ นอนจะ 2 ทุ่มนะ นอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม ไหน 2 ทุ่ม อันนี้ก็จะเป็นแกรดนะ ทำไมก็พูดลาวได้นั่น อันคนที่เขาเจ้านั้นน่ะนะ ขึ้นลิฟต์แล้วทุกคน ใช่
เอ้ย น้องยัดหนีบ
บอกเขาเจ้าคืออัน คือฟังลาวรู้เรื่อง เป็นคน
ใช่
อันบ่อนอันนั้นหั้นนะ
บ่อนไหน
บ่อนทิ้งขยะ
พม่า
อ้าว เขาเจ้าคือฟังลาวรู้เรื่อง
อ้าว เขาก็เว้าไทยเป็นแป้ง
เอาเหรอ
เออ
บ่แม่น เว้าฟังลาว เขาเจ้าคือฟังรู้เรื่อง
เอ้า ก็คือเว้ากัน เขาก็เว้าไทยแหละ
อ๋อเหรอ เออ เขาเว้าลาวได้อีก <laughs> เก่งมาหาเว้าภาษาเขาบ่ได้ เว้าแม่นภาษาพม่า
เฮ้ย
<laughs> เว้าบ่ได้เด้ เว้าภาษาเขาบ่ได้
แต่ว่าภาษาไทยก็ยังบ่ตกละเด้
ใช่สิ ไปทุกคนกลับร้านกัน กลับร้าน อะไรนะ จะไปรู้เลย ร้านกันแล้วก็กลับบ้านนะ ทิ้งขยะเสร็จแล้วก็เมือเนาะ เสร็จหมดแล้ว ใครทำขยะเหี่ยตรง ทำขยะหกก็ต้องมาเช็ดเองนะทุกคน ต้องทำความสะอาดเองนะ ไม่อย่างนั้นเซ็นทรัลเขาจะรายงานหัวหน้าเนาะ เฮ็ดหกเองต้อง <laughs> นี่ธนาคารนะทุกคน โซนนู้นเป็นโซนเซ็นทรัล แต่ว่าบ่เຄີยไปดอก นุชก็ได้ ไม่เคยไป อยู่มาจะ 10 ปีแล้ว แต่ว่าบ่เคยไปโซนเซ็นทรัล มันนอก ໄປຈັກໜ້ອຍຊິຫຼົງ <laughs> ບໍ່ມີເງິນເນາະ ຢູ່ແຕ່ໃນຮ້ານ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ. ໄປໃສ? ຫ້ອງນ້ຳ ມັນກໍໄວ້ນີ້ແຫຼະ. <laughs> รับช่วง รับช่วงแล้ว <laughs> ຂຶ້ນໄປ ຂ້ອຍຊິຍູ້ ຂ້ອຍເຫรอ ไม่ เธอຊິຍູ້ ไม่เอา เดี๋ยวตก ไป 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 รับช่วง ตึงตึง ก็จะเป็นคิตตี้ อ๋อ คิตตี้เหรอทุกคน ดู ปีนี้เขาทำแบบนี้เนาะ ເຂົາຮ້ອງຫຍັງບໍ່ຮູ້ ສະໄຕຫຍັງບໍ່ຮູ້ ສະໄຕຍຸໂຣບບໍ ທີ່ມັນມີຮູບອັນນັ້ນ ແບບອັນນັ້ນກໍຈະເປັນບ່ອນທີ່ໃຫ້ເຈົ້າໄປນັ່ງຖ່າຍຮູບ ໄປຖ່າຍຮູບສວຍໆ ຄິດຕີ້ບໍທຸກຄົນ ຮ້ອງຫຍັງບໍ່ຈັກ. ໄປແມ່ ໄປຖ່າຍຮູບ ບໍ່ລົງໄປຖ່າຍຮູບ ບໍ່ຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວນຸດ ທຸກຄົນ ເฉยໆ ເຫັນແບບ ເຫັນດົນເນາະ. ຜູ້ບ່າວຍ່າງ ບໍ່ໄດ້ເປັນຜູ້ຊາຍ ເບິ່ງທ່າຍ່າງແລ້ວເນີ້ຍ. ตรงโน้นนะทุกคน ถ้าจะลงก็ลงตรงโน้น แต่ไม่ได้ลง คนก็จะมาถ่ายรูปกันเต็มเลยเนาะ อยู่หน้าร้านเรา ก็เตรียมตัวกำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ